สวัสดีครับนี่คือ insight News กรรชัยกล้ามากถามต่อหน้าเติมมาไหมชาดาตอบเองชัดๆที่มาอาการงึกงึกงักงักมาจากกระดูกคอมีปัญหาจากอุบัติเหตุสมัยวัยรุ่นที่ซิ่งรถจักรยานยนต์ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 นายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดใจในรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรดังกรรชัย กำเนิดพลอยดำเนินรายการโดยพูดคุยในภารกิจปราบปรามมาเฟียและผู้มีอิทธิพลตามที่ได้รับมอบหมายมา โดยพิธีกรดังถามถึงผู้มีอิทธิพลในจังหวัดอุทัยธานีมีหรือไม่ก่อนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบว่ามีแน่นอนก็ตนไงแต่ตนเองถูกตรวจสอบแล้วเคยโดนค้นบ้านมาแต่วันนี้มาทำงานให้ประชาชนทุกอย่างในอดีตก็จบแล้วหากจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็จะเริ่มที่บ้านเกิดอย่างที่จังหวัดอุทัยธานีก่อนด้วยการเรียกมาคุยกัน 70-80 คนว่าให้อยู่นิ่งๆทำตัวให้สะอาดก่อนเพราะกำนันและนายกอบต.ก็ลูกน้องของตนทั้งนั้นโดยขอกวาดบ้านตัวเองก่อนหากใครจะทำตัวมีปัญหาก็เจอกันจากนั้นค่อยขยายไปจังหวัดอื่น หนุ่มกรรชัยถามถึงกรณีที่หลายคนสงสัยที่นายชาดามีอาการคอดุกดิกและงึกงึกงักงักโดยบางคนสงสัยว่าดีดหรือเติมมาหรือไม่ นายชาดากล่าวว่า กรณีนี้เป็นอาการป่วยเพราะกระดูกคอมีปัญหาจากอุบัติเหตุสมัยวัยรุ่นที่ซิ่งรถจักรยานยนต์ทำให้คอมีปัญหา โดยช่วงนั้นมีการออกสื่อเป็นช่วงอดนอนด้วยทำให้มีอาการขึ้นมาซึ่งเตรียมให้หมอฉีดยาที่คอให้ส่วนหนึ่งมาจากน้ำในกระดูกคอแห้งด้วยทำให้ต้องทำกายภาพหากอดนอนหรือเครียดจะมีอาการเช่นนี้ทันทีตอนนี้พยายามสร้างกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรงหากดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์จะเห็นได้ว่ากระดูกคอเอียงมาก หนุ่มกรรชัยยังถามถึงคลิปที่เหมือนพูดคนเดียวในสภานายชาดาชี้แจงว่าใครจะพูดคนเดียวคนบ้าหรอโดยตนใช้หูฟังและคุยมือถืออยู่โดยวันนั้นมีคนอภิปรายอยู่ตอนตนฟังแล้วคิดว่าไม่ถูกต้องทำให้คิดตามโดยมีการสลัดคอแต่ไม่ได้พูดคนเดียวโดยยังท้าให้ไปตรวจฉี่และตรวจเลือดได้แต่หากตรวจฉี่ของตนไม่เป็นสีม่วงคนมาท้าก็ต้องกินฉี่ของตนไปด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ